ข้อ สามสิบเก้า นะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์ในเรื่องของลำดับและอนุกรม นะฮะ ให้ A B C เป็นจำนวนจริงนะฮะ โดยที่ สาม ตัวนี้เนี่ยนะครับฟอร์มตัวเป็นลำดับเลขาคณิตนะ แปลว่ามีอัตราส่วนร่วมใช่ไหมในขณะที่ สาม ตัวนี้นะฮะ เป็นลำดับเลขคณิต แปลว่ามีผลต่างร่วมอ่าเราก็ดูที่ความเป็นเลขาก่อนนะฮะสามตัวนี้ฟอร์มตัวเป็นเลขา เพราะฉะนั้นแปลว่า สาม บี ลบ สอง เอ ต้องเท่ากับ เอ้ยโทษโทษโทษเลขาคือหารกัน เพราะฉะนั้น สาม บี ส่วน สอง เอ ต้องเท่ากับ สี่ ซี ส่วน สาม บี ใช่ไหมนี่คือความที่เป็นเลขานะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะเราก็จะได้ว่า เก้า บี กำลังสองเท่ากับ แปด เอ ซี เนาะ เอ ซี ก็คืออะไร เก้า บี กำลังสอง ส่วนแปดนะฮะทีนี้มาใช้ความเป็นเลขคณิตบ้าง ลำดับเลขคณิต นะฮะของสามตัวนี้ก็คือมีผลต่างร่วมนะฮะแสดงว่าหนึ่งส่วน b ลบหนึ่งส่วน a ต้องเท่ากับอะไรต้องเท่ากับหนึ่งส่วน c ลบหนึ่งส่วน b ใช่ไหมลบลบเป็นคู่ๆไปนะฮะอ่า อันนี้คอรนอก็เป็น a ลบ b เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตก่อนว่าอันนี้ a อยู่กับ c และ b แยกนะฮะเพราะฉะนั้นเราควรจะให้ a กับ c อยู่ด้วยกัน a กับ c อยู่ด้วยกันก็คือย้ายนี้ไปฝั่งนี้ซะแล้วก็ย้ายลบหนึ่งส่วน b มาฝั่งนี้ใช่ไหมอันนี้หนึ่งส่วน b อันนี้ลบหนึ่งส่วน b ย้ายไปก็เป็นบวกหนึ่งส่วน b ก็กลายเป็นสองส่วน b ส่วนอันนี้หนึ่งส่วน c อยู่ฝั่งเดิมนะฮะนี่ลบก็เป็นบวกหนึ่งส่วน a เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าสองส่วน b เท่ากับอะไร a บวก c ส่วน เอ ซี นะฮะอันนี้ก็จะเก็บไว้นะฮะทีนี้เขาต้องการให้หาค่าของตัวนี้ ใช่ไหมอ่าก็ลองคำนวณดูนะฮะ a ส่วน c บวกกับ c ส่วน a นะฮะมันก็คือ a กำลังสองบวกกับ c กำลังสอง ส่วน เอ ซี ใช่ไหมทีนี้ เราไม่มีกำลังสอง นะฮะข้อมูลที่เรามีไม่มีกำลังสอง เราก็พยายามจัดรูปตัวนี้ให้แปลงเป็นสิ่งที่รู้จัก เหมือนข้อตรีโกณข้อหนึ่งเลยก็คือใช้กำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมก็มองเป็น a บวก c ทั้งหมดกำลังสอง นะฮะหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองอ๋อ สอง เอ ซี เรามีเกินฝั่งนี้ไม่มี สอง เอ ซี แต่ฝั่งนี้พอกระจายจะมี สอง เอ ซี เพราะฉะนั้นก็ลบออกไป ถูกไหมฮะเรื่องนี้ต้องแม่นนะครับปรับเข้าปรับออกอะไรเนี่ยเราต้องทำเป็นแล้วก็ส่วนด้วย เอ ซี นะฮะ ทีนี้ เอ ซี ก็หารแยกเนาะก็จะกลายเป็น a บวก c คูณ a บวก c อันนี้คือ a บวก c ทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมฮะ แล้วก็หาร ac นะฮะ แล้วก็ลบ เพราะวันนี้มันลบ แล้วก็ลบ อ่า สอง เอ ซี หารด้วย ac นะ ก็คือเอา ac หารสองตัวนี้แหละนะฮะ โอเค ทีนี้มันก็ตัดกันใช่ไหมนี่ตัดกันเรียบร้อยนะฮะ เอ ซี ส่วนด้วย เอ่อ โทษ a บวก c ส่วนด้วย ac นี่ตัวนี้เลย ก็คือสองส่วน b อ่า เปลี่ยนเป็นสองส่วน b นะฮะ a บวก c คืออะไร a บวก c ย้ายข้างไปสิ a บวก c ฝั่งนี้นะฮะ a บวก c ก็คืออะไร ย้ายไปก็เป็นสอง เอ ซี ส่วน b ใช่ไหมอ๋อ a บวก c เนี่ยก็คือสอง เอ ซี ส่วน b แต่ว่าสองส่วน b เก็บไว้ เอ ซี เปลี่ยน เอ ซี เปลี่ยนเป็นอะไรตัวนี้ใช่ไหมเท่ากันไง เก้า บี กำลังสองส่วนแปด อ่า เพราะฉะนั้นก็เอาไปแทนนะฮะ ตัวนี้คือ a บวก c คือตัวนี้ ก็เอาไปแทนที่ตรงนี้ซะ ก็จะกลายเป็นสองส่วน b คูณกับ เก้า บี กำลังสองส่วนแปด แล้วก็ลบสองของเดิมนะฮะ อ่า อันนี้ b b คือ b กำลังสองก็ตัดกันใช่ไหม สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด นะฮะ ก็จะเป็นเก้าส่วนสอง ลบสอง ก็คือ สี่จุดห้า ลบสอง ใช่ไหม ก็คือ สองจุดห้า นะฮะ ก็เป็นคำตอบของเรานะฮะ ตอบ สองจุดห้า